ในขั้นตอนการฝึกในเรื่องของการใช้คำสั่งเสียงนะครับ เราก็จะเริ่มตั้งแต่ เราต้องเข้าใจภาษาก่อนนะครับ ว่าเวลาสุนัขเนี่ยจำภาษามนุษย์ได้เป็นเป็นโทนเสียงแบบไหนแล้วก็
คอย โมยืน
เสียงที่เราจะสื่อสารกับสุนัขเนี่ยที่เราใช้คำสั่งให้ให้สุนัขเนี่ยเข้าใจ
นั่ง โมโมหมอบ
เสียงที่เราเปล่งออกไปนะครับ ก็อย่างเช่นคำสั่งนั่งคำสั่งหมอบคำสั่งยืนและคำสั่งคอย
ทีเล็กหมอบคอยดีมากดี ทีเล็กยืน คอยชิด
ในห่วงการใช้โทนเสียงนะครับ ก็เราก็จะต้องเน้นว่า ให้สุนัขเนี่ยเข้าใจแล้วก็มาโฟกัสที่ สิ่งที่เราพูดนะครับ อย่างเช่น อย่างที่ผมเกริ่นไปก็คือในเรื่องของท่านั่ง
คอยโมโม
นะครับ หรือว่าคำสั่งชมนะครับ ก็จะต้องแบ่งโทนเสียงออกไป ด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนนะครับ ก็เช่นดีมากดี
มาซูชิมาดีมากดี ยืนคอยดีมากดีเก่งมาก ดีมากริก
หรือว่าคำว่าเก่งมากดีมากนะครับ แล้วก็อีกคำสั่งหนึ่งคือคำสั่งห้ามนะครับ ที่เป็นเสียงนะครับ ก็คือคำสั่งว่าไม่หรือคำสั่งว่า no
Good boy no sit stay no ไปท้าย stay
ส่วนในเรื่องของการ ใช้ภาษานะครับ ในเรื่องของการออกเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษา ต่างประเทศอื่นๆนะครับ โดยที่หลักๆที่เราใช้กันอยู่ก็คือ จะเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับการออกเสียงก็เช่นกันครับ ก็คือถ้าเป็นภาษาไทยเราก็ต้องเน้นอย่างเช่นนั่ง นะครับ หมอบ ยืน คอยนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราก็จะเป็น sit down stay นะครับคำสั่งชมนะครับ ภาษาไทยก็ดีมากดีเก่งมากนะครับ ส่วนภาษาอังกฤษก็จะเป็น good boy หรือ good girl นะครับ ก็ใช้น้ำเสียงที่อ่อนโยนนะครับ
พูด ดีมากดี พูด ดีมาก stand ไปหน้า sit good boy down down good boy
วิธีการฝึกนะครับในการออกคำสั่งนะครับ ที่เราทดสอบในการฝึกสุนัขนะครับ โดยภาพรวมเลยต่างๆเนี่ยที่เราเห็นกันเป็นสากลเลยก็คือชิดนั่งหมอบคอยคำว่าชิดนะครับหมายถึงการฝึกเดินชิด
ชิดดีมากดี ชิด ไม่ ชิด ไม่เอา ชิด
นะครับคำว่านั่งหมายถึงฝึกให้สุนัขนั่งนะครับการฝึกสุนัขพวกนี้นะครับ จริงๆเราไม่ต้องฝึกสอนสุนัขสุนัขก็สามารถปฏิบัติเองได้อย่างเช่นเดินเป็นวิ่งเป็นนอนเป็นหมอบเป็นยืนเป็นนะครับแต่ที่เราจะต้องให้ มาฝึกแล้วอธิบายตามถึงขั้นตอนในเรื่องของการใช้คำสั่งเสียงเนี่ยนะครับเช่นเราเราพูดคำสั่งว่านั่ง
นั่ง
นะครับสุนัขก็จะต้อง
คอย
นั่งตามที่เราพูด นะครับอพอสุนัขปฏิบัติได้ตามคำสั่งเสียงเสร็จเรียบร้อยนะครับคำสั่งชมก็จะต้องตามมาคือรางวัลนะครับอย่างเช่น good boy หรือว่า good girl นะครับหรือถ้าเป็นภาษาไทยก็ดีมากดีนะครับอย่างอย่างอะไรตรงนี้มันจะต้องรู้ขั้นตอนนะครับวิธีการฝึกในขั้นต่อๆไป
Go ก็นั่งคอยดีมากดี
คำคำสั่งในการห้ามนะครับก็จะต้องน้ำเสียงที่ดุโทนเสียงเนี่ยที่ใช้ห้ามสุนัขเนี่ยเราจะไม่ใช้โทนเสียงที่ที่เหมือนกันเรียบกันเลยเราดุสุนัขเนี่ยเวลาสุนัขทำผิดเนี่ยเราก็จะบอกว่าไม่นะครับน้ำเสียงต้องเน้นออกไปว่าดุออกไปครับน้ำเสียงต้องกองกล้าวนิดนึงเข้มนิดนึงเนี่ยไม่เพื่อทำให้สุนัขเนี่ยเข้าใจว่าอันนี้คือผิดอันนี้คือถูกรางวัลสำหรับสุนัขอย่างที่บอกครับว่า
ไม่คอย
สุนัขได้ยินเสียง นะครับสำหรับเรามีหูประสาทดี กว่ามนุษย์เนี่ยตั้งยี่สิบเท่านะครับก็ เราใช้ประโยชน์ของการ
ชิดดีมากดีชิด
ที่สุนัขเนี่ยฟังเราได้นะครับเราก็แยกให้ออกว่าสุนัขเนี่ยสั่งแล้วเราเขาทำแล้วเราได้อะไรอย่างเช่นถ้านั่งพอนั่งแล้วได้อะไรนะครับทำผิด เขาโดนดุอะไรอย่างเงี้ยครับ สมมุติเราใช้เสียงฝึกเชื่อฟังคำสั่งเบื้องต้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้เลยก็คือในเรื่องของมีสมาธิไม่มีเสียงกระตุ้น หรือว่าสิ่งเร้าอื่นๆนะครับอย่างเช่น
คอยไว้ จูนั่งคอยดีมากดีทินจู
มีเสียงรถดังจนเกินไป
ไม่
นะครับหรือว่ามี มีคนพลุกพล่าน
มากดีชิดเล็กมาชิด
นะครับจนมากเกินไปนะครับเพราะว่าสุนัขเนี่ย
เร็ว เล็กมานี่มา
เขาจะ
ชิดมา
ไวต่อสิ่งกระตุ้นนะครับรอบข้างอย่างเช่นถ้าเกิดได้ยินเสียง
ดีไม่ ไม่
บีบแตรหรือเสียง โทนเสียงที่มันสูงหน่อยอย่างเช่นมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านหรือรถวิ่งผ่านพวกนี้นะครับเขาก็จะแทนที่เราฝึกอยู่เนี่ยเราพูดกับเขาเขาก็จะหันไปมองเสียงที่มันผ่านไปผ่านมา
คอยทีเล็กนั่ง นั่งคอยทีเล็กขอมือ ขอมือทีเล็ก ทีเล็กมองอะไร คอย ทีเล็กนั่งคอยไม่
เราเขาก็จะไม่ค่อยได้ฟังในเรื่องของโฟกัสที่เราพูดเท่าไหร่สิ่งตรงนี้มันจะเป็นอุปสรรคสำหรับการฝึกคนฝึกสุนัขหรือว่าครูฝึกสุนัขก็จะต้องรู้ขั้นตอนพวกนี้นะครับว่า เวลาเราฝึกจะต้องไม่มีสิ่งกระตุ้นอย่างอื่นครูฝึกเองหรือว่าคนฝึกเองเนี่ยจะต้องรู้อยู่แล้วนะครับว่า เวลาเราจะฝึกสุนัขเริ่มต้นเลยเนี่ยนะครับสุนัขยังไม่เก่งเนี่ยนะครับเขาจะไวต่อความรู้สึกพวกนี้เร็วอยู่แล้วนะครับก็อาจจะต้องเปลี่ยนสถานที่ฝึกนะครับถ้ามันมีสิ่งกระตุ้นเราห้ามไม่ได้นะครับอย่างเช่นมีเสียงคนตัดหญ้าหรือมีเสียง อะไรก็ช่างที่มันรบกวนสุนัขแล้วเราดูว่าสุนัขเนี่ยไม่เริ่มมีอาการที่ไม่สนใจในสิ่งที่เราสอนและนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ location ใหม่นะครับเปลี่ยนสถานที่ฝึกใหม่อาจจะเป็นมุมใดมุมหนึ่งในห้องก็ได้ที่มันไม่มีสิ่งกระตุ้นจากภายนอกตรงนี้มันเป็นสิ่งสำคัญถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราเราจะฝึกหมา สมมุติเราฝึกไปเนี่ย นะครับครูฝึกเองจะดึงเสียงอย่างเช่น พูดให้ดังมากขึ้นแต่สุนัขก็ยังยังสนใจสิ่งเร้ารอบๆข้างเนี่ยนะครับมันก็จะไม่เป็นผลดีเพราะว่า สมาธิในการฝึกของสุนัขเนี่ยเขาจะสนใจกับตัวเราเนี่ยไม่นาน นะครับยิ่งเราเริ่มต้นฝึกสุนัขใหม่ๆเนี่ย สมาธิเขาก็จะเริ่มจาก ระยะเวลาเพียงสั้น แล้วเราก็ต้องไปดึงความสนใจใหม่แล้ววนกลับมาฝึกใหม่ เราสามารถทำให้สุนัขเนี่ยเวลาเราฝึกไปแล้วเนี่ยเขา ฟังคำสั่งเรามากขึ้นนะครับการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นการ ตอบโจทย์ในเรื่องของการควบคุมเนี่ยนะครับมันมีประโยชน์จากการฝึกเชื่อฟังคำสั่งอย่างมากนะครับถ้าสุนัขสนใจที่เราพูดนะครับแล้วก็สนใจตัวเราอย่างเดียวเนี่ยนะครับเวลาเราห้ามหรือว่าเจอสิ่งเร้าต่างๆนะครับมันก็จะสามารถควบคุมให้สุนัขเนี่ยใช้ชีวิตกับเราได้อย่างอย่างอย่างดีนะครับในอนาคตที่สุนัขโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ